ฮัลโหล แกวันนี้เราจะมากินปูให้แกดูด้วยแหละ นี่อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ ปูอลาสก้านะวันนี้มากินที่กรุงเทพ กินที่กรุงเทพ
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
หอมว่ะ ร้อนๆเลยอ่ะ จิ้ม
กระดองไม่มีอะไรเลย คิดใจ
อืม อร่อย อร่อยอะแกะไงวะ ร้านปูยักษ์
ชอบมาก
แกจะแกะทำไมอะ
เนื้อปูหวานมาก
อร่อยปะอีฟ
อร่อย
อืม แทมแทมแทมพาง อ่าโอ้โอ้โอ้ นี่เอาหมดแล้ว อืม จิ้มจิ้มอ่ะแก น้ำจิ้มเขาอร่อยอยู่นะ
แต่ไม่กินแกจะแกะให้เราไหม
อืม